เข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกชบามาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวนะคะใช้ริบบิ้นนะคะ เบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ เป็นสีสีขาวสองเส้นนะคะ สีบานเย็นสองเส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ตัดทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จับสีเส้นนะคะมาเรียงให้เสมอกันค่ะ แล้วเราก็วัดลงไปนะคะที่ความยาวเก้าเซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปนะคะ จับเส้นที่หนึ่งเป็นฐานค่ะ สีขาวนะคะปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สองค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับเอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมานะคะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านมานะคะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมานะคะ ทะลุออกมาทางขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้สอดลงมาด้านล่างนะคะ ริบบิ้นจากทางขวาก็สอดไปทางซ้าย ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีบานเย็นค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ เราบิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมานะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นเรานะคะ ชี้ไปนะคะทางขวาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงเส้นสีบานเย็นหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาค่ะ ด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นสีขาว จับตั้งฐานริบบิ้นให้หมุนไปทางซ้ายมือนะคะ จับเส้นนี้หลบมาค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ไปทางขวานะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานสีขาวหรือว่าใต้ล่างเส้นสีบานเย็นค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นให้หมุนไปทางซ้าย นำเส้นนี้หลบมานะคะ นี่นะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ไปทางขวามือค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานตรงสีบานเย็นหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นให้หมุนไปทางซ้ายค่ะ จับริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ไปนะคะทางขวามือค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มทำเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ เราจับเส้นริบบิ้นขึ้นมานะคะ เป็นเส้นสีขาวนะคะ แล้วเราก็สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เข้าไปเลยนะคะ ด้านบนของเส้นสีขาว ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกเนี่ยค่ะ ด้านบนนะคะ ตรงกลีบดอกสีขาวนี่นะคะ ตอนดึงเส้นนี้ออกมานะคะ ให้นำมือนะคะ กดกลีบดอกสีขาวไว้ค่ะ กดไว้ค่ะ ขอบของริบบิ้นจะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำก็คือเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปด้านบนเส้นสีบานเย็นนะคะ นะคะ ก่อนดึงนะคะ ให้นำมือกดกลีบดอกสีบานเย็นไว้นะคะ แล้วก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ขอบของริบบิ้นก็จะเหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ นำเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบนของเส้นนะคะ สอดลงไปนะคะ สอดลงไปด้านบนของเส้นสีขาวค่ะ นำมือกดกลีบดอกนี้ไว้นะคะ แล้วดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ สอดเข้าไปด้านบนของเส้นค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มทำเส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือนะคะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราก็จับเส้นริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะ สอดลงไปนะคะ ใต้ล่างนะคะ เส้นสีบานเย็นค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายค่ะ หมุนฐานริบบิ้นไปนะคะ จับริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปนะคะ ทางขวามือ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือค่ะ เนี่ยค่ะ ให้หมุนฐานริบบิ้นไปทางซ้ายนะคะ เอาเส้นนี้หลบมา จับริบบิ้นพับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวามือนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ สอดลงไปด้านล่างนะคะ เส้นต่อมาค่ะ หมุนฐานริบบิ้นไปทางซ้ายมือค่ะ พับปลายริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้นนะคะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือให้สอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างให้สอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือให้สอดมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ